แก้มกวินตาขอถอนตัวจากละคร เป็นเรื่องที่น่ายินดีสำหรับวงการบันเทิงอีกครั้ง เมื่อแก้มกวินตาโพจักรนักแสดงชื่อดัง โพสต์รูปคู่กับสามีนักเตะ หนุ่มรัชตะ ถือที่ตรวจครรภ์และรูปอัลตราซาวด์ลงไอจีพร้อมกับเล่าว่าก่อนอื่นแก้มต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมยินดีนะคะ และแก้มต้องขอโทษผู้ใหญ่ช่องเจ็ด ทีมงานนักแสดง ทั้งเจ้าสาวจำเลย คุ้งเสน่หา และนางสาวส้มหล่น ทุกๆท่าน ที่แก้มต้องถอนตัวกระทันหัน จากเจ้าสาวจำเลย และคุ้งเสน่หา เนื่องด้วยไม่อยากให้ทางทีมงานดำเนินงานล่าช้า รวมถึงการท้องใหญ่ไปถ่ายนางสาวส้มหล่น จนพี่วีต้องใช้มุมกล้องช่วย ขอโทษพี่กีตาร์ด้วยนะคะ ขอบคุณจริงๆค่ะ ทั้งที่ผู้ใหญ่ให้โอกาส และขอบคุณที่ทางผู้ใหญ่ และพี่พิมพ์เข้าใจและให้กำลังใจนะคะ หลังจากนี้แก้มขอทำหน้าที่คุณแม่ให้ดีที่สุด และครั้งหน้ามีโอกาสได้ร่วมงานกัน จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดเลยค่ะ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้าใจ ส่งกำลังใจ ร่วมยินดี และเอาใจช่วยแก้มในบทบาทใหม่ในชีวิตจริงด้วยนะคะ แฮชแท็กคุณแม่มือใหม่ ฝากตัวด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าว ขอบคุณค่ะ